ทุเรียนจะมีการพัฒนาโตเร็วใบเขียวเป็นมันใบเขียวหนาแล้วก็ลำต้นก็จะดูสมบูรณ์นะครับกิ่งก็ใหญ่นอกจากผมใช้แปลงนี้แล้วผมก็ยังใช้แปลงที่สองที่สามน้องชื่อนายประเสริฐยี่สุนแสงครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผู้ช่วยกุ้งนะครับจริงๆแล้ว การปลูกทุเรียนแปลงนี้เป็นแปลงแรกที่ผมปลูกนะครับช่วง แรกปลูกใหม่ๆเนี่ยก็มีเพื่อนแนะนำให้ใช้สินค้าตัวนู้นตัวนี้ก็หลายตัวแต่เอามาใช้ก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงไม่เห็นความแตกต่างจนวันหนึ่งก็มาเจอพี่นัทแนะนำให้ลองใช้คู่เวอร์แฟนแต่แล้วผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็เลยไม่กล้าตัดสินใจแต่ก็ในที่สุดก็เลยตัดสินใจลองใช้หนึ่งชุดแรกก่อนนะครับก็สรุปว่าเห็นผลตั้งแต่ชุดแรกแปลงนี้ปลูกได้ประมาณปีครึ่งช่วงนั้นก็ใบเหลืองแล้วก็ยอดไม่ค่อยพุ่งนะครับแต่ว่าพอลองมาใช้ชุดสามเกลอเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นความแตกต่างใบเริ่มเขียวขึ้นยอดเริ่มพุ่งขึ้นเลยครับก็เลยคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละเยี่ยมสำหรับต้นทุเรียนเลยล่ะก็เลยตัดสินใจใช้มาตลอดจนถึงต้นทุเรียนอายุจะย่างเข้าห้าปีแล้วครับ
ครับตอนนี้ย่างเข้าห้าปีก็หมายความว่าเป็นครั้งแรกที่มันออกเป็นผลผลิตให้เรา
ครับ
ตอนที่นำมาใช้น่ะใช้มาตั้งแต่ปีครึ่ง
ครับ
ก็เห็นใบเห็นต้นหนกิ่งก้านสาขาการขยายของต้นเป็นยังไงเล่าให้พี่น้องได้ฟังด้วยครับในสมัยก่อน
ตั้งแต่เริ่มใช้นะครับก็ถือว่าเห็นผลตั้งแต่ชุดแรกก็คือทุเรียนจะมีการพัฒนาโตเร็วใบเขียวเป็นมันใบเขียวหนาแล้วก็ลำต้นก็จะดูสมบูรณ์นะครับกิ่งก็ใหญ่นอกจากผมใช้แปลงนี้แล้วผมก็ยังใช้แปลงที่สองที่สามนอกจากนั้นผมก็ยังแนะนำให้หลานให้พี่ใช้ซึ่งอยู่สวนใกล้ๆกับผมนะครับเพราะว่าเขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของ
ส่วนเรา
การครับการใช้คู่หูแล้วก็สวนข้างๆก็เอาไปใช้ครับ
ใช้กันหมดแล้ว บริเวณนี้เรียกว่าละแวกนี้ญาติพี่น้องร่วมกันใช้หมดแล้ว
ใช่ของของพี่ๆน้องๆตอนนี้ผมแนะนำให้ใช้คู่หูหมดเลยครับผม
ซึ่งทางนี้เขาเรียกอะไรครับกำลังอ้อล้อ
ใช่
เริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อันนี้เริ่มใช้ตั้งแต่เริ่มเปิดตาดอก
เมื่อเดือนอะไรครับ
ประมาณมกรา
หกแปดนี่นะฮะ
ครับ
แล้วเห็นอะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของดอกบ้างครับดอกทุเรียนของเรา
ก็รู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของการติดดอกและก็ลดการหลุดร่วงถึงแม้ว่าช่วงนั้นฝนจะตกเยอะดอกบานช่วงฝนตกอ่าผมก็ใช้คู่หูรู้สึกว่าก็ยังติดเยอะนะครับในขณะที่สวนอื่นๆเขามาพูดว่าของเขาร่วงเกือบหมดแทบจะไม่ติดแต่ว่าของผมติดมีลูกให้เห็นตามที่เห็นนะครับแล้วก็ที่ทำการหนามก็เขียวแบ่งภูสวยมาก
มันติดทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าต้นเนี่ยสอนเป็นอ้อล้อครั้งนี้กี่ต้นกันครับ
ที่นับดูก็น่าจะประมาณห้าสิบต้นนะครับ
ถือว่าพอใจไหมครับ
ก็ถือว่าปีแรกถือว่าพอใจ
แล้วเราเห็นแล้วเนี่ยเราไว้หนึ่งต้นเนี่ยเราไว้กี่ผลกันครับ
ในความมั่นใจของชุดคู่หูต้นสภาพนี้ถ้าว่ามันมีสักสามสิบลูกผมก็จะลากสามสิบลูกเลยเพราะผมมั่นใจในชุดคู่หูว่ามันเป็นเป็นตัวที่ช่วยให้ต้นทุเรียนของเราสามารถเลี้ยงลูกได้เยอะอันนี้ก็อย่างน้อยสุดก็ต้นหนึ่งประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าก็มี
ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเลยยี่สิบขึ้นไป
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ โรคของเรามีเยอะไหม
โรคนี่น้อยมากครับถ้าดูลักษณะต้นแทบจะไม่มีต้นป่วยเลยตั้งร้อยห้าต้นไม่มีต้นโทรมอ่าแล้วก็ส่วนในในเรื่องของใบก็แมลงที่มารบกวนก็น้อยมากครับเรื่องของการทำดอกทำลูกนี่ผมก็มีประสบการณ์ในปีนี้ปีแรกเพราะว่าทุเรียนเพิ่งให้ผลในปีแรกแต่ดูลักษณะแล้วพอใจกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเพราะว่าลูกมันขยายทรงสวยหนามเขียวลดการหลุดร่วงได้เยอะ
แต่ละลูกมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ดูเฉลี่ยแล้วผมว่าไม่น่าจะต่ำจากสามโลครึ่งถ้าเราไม่เปิดใจลองใช้เราก็จะไม่รู้แต่พอเราเปิดใจลองใช้เราก็จะรู้ว่าที่เขาพูดมันเป็นจริง
ครับต้นทุนที่เราเห็นเนี่ยกับต้นทุนในอดีตเราคิดว่าน่าจะมันลดกว่าหรืออย่างไรผู้ช่วยกุ้งช่วยบอกผมทีเถอะ
ถ้าถามจริงๆก็ถ้าเราฟังจากปากของคนที่ทำสวนทุเรียนก็บอกว่าการทำสวนทุเรียนมันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ทุนเยอะแต่สำหรับผมผมว่าตั้งแต่ผมเริ่มใช้คู่หูไม่ถึงกับเหมือนที่เขาพูดว่าต้องใช้ทุนเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้มันช่วยลดเรื่องของปุ๋ยทางดินอ่าลดของเรื่องต้นทุนลงไปได้เยอะเพราะว่าของผมเนี่ยผมพ่นทีนึงก็ประมาณสองถังสองร้อยลิตรเฉลี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายก็อ่าอยู่แค่หลักร้อยเองครับคืออันนี้ เป็นคำยืนยันที่ออกจากใจจากคนที่ใช้จริงนะครับ พี่น้องหลายท่านที่ใช้ชุดคู่หูก็คงจะรู้แล้วว่าสินค้าตัวนี้มันตอบโจทย์อย่างไรแต่สำหรับพี่น้องที่ยังไม่กล้าลองที่ยังไม่กล้าเปิดใจ ผมอยากจะให้พี่น้องที่ทำสวนทุเรียนหรือว่าสวนผลไม้อื่นๆนะครับลองเปิดใจลองซื้อไปใช้แล้วพี่น้องก็จะได้เห็นว่าสินค้าตัวนี้มันดีและก็มันยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับอันนี้ขอฝากให้พี่น้องอันนี้เป็นคำยืนยันจากผมซึ่งผมได้ใช้คู่หูตัวนี้มาแล้วก็ชอบในผลิตภัณฑ์ของเขาและตั้งใจว่าต่อไปถึงจะขยายเพิ่มอีกสักแปลงสองแปลงก็ไม่หวั่นเลยครับไม่กลัวเลยครับในเรื่องของการดูแลในเรื่องของต้นทุนครับ